สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ก็มาพบเจอกันแล้วนะคะ พี่น้องกาในช่อง เหรียญของรักของหวงนะคะ ทำคลิปไปตั้งปีว่าเลยพี่น้องเออแต่ว่า ได้รับ สมาชิก เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามก็ พ้นเกณฑ์ไปแล้วนะคะ คือมากว่าพันแล้ว แต่ว่า เวลาหรือชั่วโมงการเข้ารับชมก็ได้ยังไม่มากนะคะ ต้องรอคอยไปอีกนานนะคะ เพราะว่าการก้าวมารับชม ของสมาชิก อาจจะรับชม น้อยเกินไปนะคะ เวลาก็เลย ได้น้อย ไม่ได้มาต่อว่าอะไรทานนะคะ ทานจะดูหนึ่งนาทีสองนาทีก็เป็นสิทธิของทานแก่ทานก้าวมาติดตามก็ดีใจแล้วนะคะ วันนี้ก็นำเหรียญที่มีรูปกล้อง ในหลวงพ่อหลวงรอเก้าของเรานะคะเหรียญนี้นะคะ กับพระราชินี พระพันปีนะคะ เป็นเหรียญที่ ผลิตขึ้นเนื่องในโอกาสพิเศษ ที่ระลึก กีฬาแหลมทองครั้งที่แปดนะคะที่จัดแข่งขันในประเทศไทยนะคะ ซึ่งกีฬานี้ก็เป็นปีสุดท้ายก็ได้ผลิตเหรียญเป็นที่ระลึกขึ้นมาก็คือกีฬาแหลมทองครั้งที่แปด ปัจจุบันก็ไม่ได้เรียกแหลมทองมันจะไม่แต่แรกแล้วนะคะ ก็เรียกว่า กีฬาซีเกมนะคะถึงมีการแข่งขันในประเทศไทยนะคะ จำได้ว่าอกประเทศนะคะตอนนั้นแข่งขัน การผลิตเหรียญนี้ก็ไม่ได้ผลิตมากมายนะคะ ผลิต สามล้านเหรียญเพื่อเป็นที่ระลึกแล้วการผลิตนี่ก็ผลิตเฉพาะเหรียญบาทนะคะเหรียญราคาหนึ่งบาทนะคะ สองเหรียญที่มาตั้งนี่เพื่อให้เป็นสีสันนะคะคือตราแผ่นดิน ราคาสิบสตางค์กับยี่สิบห้าสตางค์ไม่ได้นำมา พูดคุยอะไรนะคะเพียงแต่มาตั้งให้มันดู มีทีเต็มๆขึ้นนะคะ ที่จริงพระเอกนางเอกของเรื่องนะคะ ก็ไม่ใช่ช่องเรียนนี้นะคะก็คือนำเหรียญเอกเหรียญนี้มาให้รับชมนะคะ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นเนื่องในโอกาสพิเศษ แต่ว่าแรงตึงเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณยี่สิบเจ็ดมิลนะคะแต่ว่าน้ำหนักอันเจ็ดกรัมนะคะ แต่ลองไปชั่งดูก็ได้ถ้าตันมีนะคะก็ประมาณเจ็ดกรัม แต่ถ้าตามราคามีหลายๆฐานก้าวมาตามราคาก็ ณปัจจุบันไม่แพงนะคะแต่ก่อนแพงอยู่สักช่วงหนึ่งนะคะในปีอะไรก็ไม่แน่ใจไม่ทราบปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าหรือปีไหนแต่ว่าแพงอยู่ช่วงหนึ่ง พอช่วงหลังก็ช่วงนี้ท่านค่ายก็ได้เราร้อยสองร้อยนะคะหรือไม่ตึง ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี นะคะไม่ไม่ก็ได้สักร้อยสองร้อยแต่ถ้าว่า ใช้ป้านมือมามากมายแล้วมีรอยสกปรกมีรอยป้านการใช้มามากแล้วก็อาจจะไม่ถึงรอยโดยซ้ำนะคะถ้ามีก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกดีว่านะคะ เพื่อความสบายใจ บอกอีกครั้งนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นเนื่องในโอกาสสำคัญ เป็นเหรียญราคาหนึ่งบาทเท่านั้นนะคะที่เขาผลิตขึ้นในปีสองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นที่ระลึกในการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่แปด แต่ว่าจริงๆแล้วปัจจุบันไม่ใช่กีฬาแหลมทองก็จะเรียกกันว่ากีฬาซีเกมนะคะในปัจจุบัน ผลิตสามล้านเหรียญนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเก็บรักษาไว้นะคะเหมือนช่องนี้มีหนึ่งเหรียญก็เก็บรักษาไว้นะคะ สำหรับเหรียญ ตรงเรื่องข้างๆก็เป็นเหรียญ ตราแผ่นดิน ที่เก็บไว้หลายๆเหรียญนะคะพศก็สองพันห้าร้อยนะคะสำหรับวันนี้ช่องเหรียญของเราของว่างก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อนคือนำเหรียญแหลมทองเหรียญกีฬาแหลมทองหรือเหรียญ กีฬาซีเกมมาให้รับชม นะคะสวัสดีค่ะ